มันเว้ามุนโพดมันก็เอา ไปเอาเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้แอดพาพ่อพี่น้องมาตามต่อในส่วนของตัวเลข มีที่มานะครับ ซึ่งผู้ที่ได้ตัวเลขในชุดนี้มากก็คือเซียนหน่อย คืออีกเป็นสายหนึ่งนะครับ เป็นเลขมีที่มาอีกสายหนึ่งซึ่งงวดวันหนึ่งเพิ่นให้มา3ตัวเข้า2ตัวท้ายตรงๆครับพ่อพี่น้องกันเข้าไปตัดเนาะ แต่ว่าสำหรับงวดนี้นะครับเซียนหน่อยกับบอกเบาะแสมาแล้วบอกว่าเพิ่นได้มาเลยดิจ่อมือจ่อเว้นแล้ว ซึ่งที่เป็นตัวใดนะครับสำหรับคลิปนี้มีที่เด็ดฝากตอนพ่อพี่น้อง เดี๋ยวไปถามเซียนหน่อยไปเบิ้งเซียนหน่อยพร้อมๆกันว่า เลขมีที่มาสำหรับงวดวันที่1กันยายน2566เป็นตัวใดครับผมอีก2มื้อเฮาก็สิได้โชคได้ใช่แล้วเนาะ
เอาคือคุณตาพระเนจรแท้
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
ใส่ละโอ้
ใช่ล่ะ
ยแม่นี่หลีตอนนั้นมาแล้วมาแล้ว
เอาแม่นี่หลีแม่นี่หลี
แม่นี่ตัวนั้น
โอ้
เดี๋ยว
ยมาแล้วมาแล้วเดี๋ยว
เอาจังไหนซ้อเขียวจะเป็นผู้สัมภาษณ์เด้อคลิปก่อนข่อยสัมภาษณ์แล้วเด้อ
ค่ะค่ะโอเคเดี๋ยวซอเขียวจัดการค่ะ
เอา
พ่อใหญ่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ จอดรถให้ลูกให้เต้าถามนะคะแอดมินส่งข่าวมาถามค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่ได้เป็นพ่อใหญ่ลุงพเนจร เลขงวดก่อนพ่อใหญ่บอกไปน่ะ มันเข่าเล่าพ่อเลข58กับ14งวดนี้หนูเลยอยากมาถามว่าถามแทน FC ว่า พ่อให้โค้งสุดท้ายพ่อสิให้ตัวใดสันดอกพ่อไปใส่มาจังใดให้ถามก่อนแน่เข้าห่มก่อนบ่คะคุณพ่อ เข้าห่มก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เดินทางแหวงซี่ล่ะค่ะเรื่อยๆนะคะไปแบบบ่มีจุดหมายค่ะคำใสนอนหันให้จังใดบ่รู้สิถามให้เบิ่งนะคะ <laughs> พี่น้อง แอดมินทุกท่าน งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะกลางทางเนาะค่ะพี่น้องก็เลยทักทายเอิ้นพ่อใหญ่อีกเนาะค่ะเนาะลุงสัญจรเนาะค่ะเนาะ สำหรับซอเขียวสิตั้งชื่อพ่อใหญ่ว่าลุงสัญจรเนาะค่ะเนาะ กะจักว่าพ่อใหญ่ซื้อหยังเนาะค่ะมาฮอดก็เลยเอาน้ำเอาในให้สิกินซะก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ได้ ค่ะเดี๋ยวค่อยฟังพ่อใหญ่เว้าเนาะค่ะเนาะ สิเดินทางไปไสค่ะ
แม่แดง
โอ้สิไปบ้านแดงมาแต่ไสค่ะ มาแต่ไส
ย่างไปนอนนี่ย่างก็ย่าง ย่างก็
ย่างไปหันย่างไปเนียนวะแต่ลูกเห็นนี่พ่อปั่นจักรยานนี่ค่ะ <laughs> อันเลขงวดก้อนนี่พ่อคือเขากามแท้บอกเมื่อนั่นออกเมื่อนั่นแหม่คุณพ่อ58เลขเล่าเมื่อนั่นแหม่กับ14มาที่นี่หนูได้ยินมาปั๊บแอดมินเขาเจ้าเลยเว้ามาว่า ให้นำพ่อใหญ่นี่ให้แน่ว่าสั่น เพิ่นอยู่ไสเพิ่นไปจังใดมาจังใดว่าสั่นว่า ก็เลยมาเห็นนะคะขี่รถสวนกันวังหันเนาะค่ะเนาะเห็นก็เลยนำมาทักมาทายพ่อใหญ่เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าได้เลขตัวใดอีกบ่โค้งสุดท้าย เมื่อวันที่1กันยานี่อีพ่อสิให้เลขตัวใดค่ะพ่อ มีให้ตัวใดให้แอดมินบ่ค่ะ เอากำกามคือวังหันเด้อพ่อเด้อ หาได้ค่าน้ำค่าในเนาะพ่อเนาะ หามีคนทำบุญทำกุศลนำเฮาเนาะพ่อเนาะ เอา อ๋อ เอาสมุดบ่พ่อ โอ้ย เขียนได้พร้อมค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง งวดวันที่ 1 กันยา ลุงสัญจรนะคะ คุณตาสัญจรจะให้เรางวดวันที่ 1 กันยานะคะ 66 คุณตาจะให้เราตัวไหนดูนะคะ คุณตาก็เขียนได้นะคะ ดูคุณตาที่ลงจากรถ ลงจากรถแล้วมานั่งเขียนแนวคักๆ นะคะพี่น้อง เบิ่งเอา เว้าทั้งไทยทั้งลาว ลวดลูกหัวก็กินข้าวเจ้ามาบางหันล่ะค่ะ ไปซอยเจ้าข้าวเหนียว <laughs> เลยหลงไทยหลงลาวอยู่
ตาเขียว
ค่ะ อันผัวยายท่าค่ะ
โอ้
เพิ่นก็มีตัวเลขตัวเบอร์ให้อยู่เด้ แต่ว่านี่มื้อนี้เอาพ่อใหญ่สักก่อนมื้อนี้ คุณตาสัญจรนะคะ เขาเจ้าก็เอิ้นลุงสัญจรเนาะ อันซ้อเขียวก็สิว่าสิเอิ้นว่าคุณลุงพเนจร สัญจรก็ได้เนาะค่ะ คุณลุงสัญจร คุณตาแล้วยังตาดีอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ หูตาเพิ่นก็ได้ เฮาเหลียวเบิ่งกะว่าแม่นตาบ่ค่อยดีปานใดล่ะค่ะ ตาเพิ่นอยากขาวๆ อัวๆ จักหน่อยต่อค่ะ ตามองบ่ใสปานใดแล้วก็วันพ่อตาสิบ่เห็นหุงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้พ่อตาได้เขียนเลขให้เฮา เป็นจังบุญจังคุณเนาะ พี่น้องแอดมินค่ะทุกท่านค่ะ คันเข้าของเพิ่นก็กรุณาซอยทำบุญนำเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ลาวปวดลำบากซะ ลูกเต้าก็จักอยู่ไส ไสค่ะ บู๊ย มาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย 24 42 ตัวเดียวเน้นๆ เลยค่ะพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งอยู่ค่ะ โอ้ย คักแท้เนาะ เปลี่ยนตัวเลขแล้วเนาะค่ะ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้
โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม หันเล่นกับน้องพุทโธเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่หั่น เมื่อยบ่พ่อใหญ่ แล่นรถจังสีไปจังสีเมื่อยบ่ค่ะ
บ่
บ่เมื่อยดอกเตี้ย อมหยังไว้ในปากนะคะ
โอ้ ได้ฮะ
เฮ้ย เอาลูกอมให้คุณตากินด้วยหน่อยดิ เยอะแยะในกางเกง จะล้วงให้คุณตาหน่อยสิ
เออ สบาย สบาย
ล้วงให้คุณตาหน่อยลูก
เออ ค่ะ เยี่ยม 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 เยี่ยม
<laughs> ค่ะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ อีพ่อเด้อ ขอบคุณเป็นแทนแอดมิน ไอ้ FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลุงพเนจรสัญจรไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเดินทางบ่มีจุดหมายปลายทางค่ะ แต่มื้อนี้บอกว่าสิไปพิบูลรักษ์ค่ะ ก็เลยได้มาสวนกันกับแอดมิน แอดมินก็เลยได้มาขอตัวเลขตัวเบอร์ให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเขียนให้แดงจึงครึ่งเลยล่ะค่ะ2442ค่ะ อันใดค่ะพ่อ พูดน่ะยังสิให้อีกอยู่เดิค่ะ โอ้ยยืนดีๆสิพุทโธ นู่นน่ะ อันใดเนาะนั่นเนาะ มันคือหยังล่ะพ่อ
แล้วมันก็มีทวิง
มันคือหยังล่ะพ่อ มันคือหยังคะ
โอ้
เขียนไปนี่มันคือหยังค่ะ ปาก มันคือหยังวะ
เนี่ย
มันคือหยัง
เนี่ย
โอ้ นี่บ่ อ๋อ อันนี้เป็นภาษาหยังล่ะพ่อ
เนี่ยสมมติของจริง
หืม
เสียงมันของคนจ้ะ เนี่ยเราเสียงมันของใจ
เสียงอันใดก็พ่อ
เนี่ยเสียงมันของจัง
นี่เลขเสียง
ว่าเนี่ยเสียงมันบ่ค่อยตรงจัง
โอ้ชื่อเสียงหมูเสียงชุงเชียง อ๋อ ความหมายมันคือหยังพ่อ ชูเสียงหมูเฉียงชุงเชียง อ๋อ
อืม
อ๋อ เป็นภาษา
จ้า
อ๋อ ตัวนี้อ่านว่าชูเฉียงชุงเชียงอะไรเนี่ยเหรอ อ๋อ ค่ะค่ะ พ่อใหญ่บอก2442แต่เป็นภาษาเจ๊กภาษาเจียวเนาะค่ะเนาะ ก็ฟังไปบ่ค่อยชัดเจนก็ใส่ภาษากันเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณอีพ่อหลายๆเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ค่ะสาธุอีพ่อให้เดินทางปลอดภัยให้เจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อเอ้ยสุขภาพแข็งแรง ไปใส่มาใส่ก็ให้ปลอดภัยเด้อพ่อเด้อ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องแอดมินทุกท่านค่ะเป็นจังไดค่ะ ไปสัมภาษณ์พ่อลุงพระเนจรมาแล้ว โอ้แอดมินงงตึ๊บเลยค่ะ <laughs> ภาษาอีหยังก็บ่จักเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้มาเฮาก็ฟังไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นเว้ามาก็เว้าตามเพิ่นแม่นบ่ค่ะก็ตามภาษาเนาะค่ะเนาะก็ดีอยู่ดอกที่เพิ่นให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นให้โชคให้ดวงเฮามา ถืกลาว 58 ตรงๆ เนาะค่ะเนาะ ลาวให้มากะเลยอยากติดตามมาให้พี่ให้น้องค่ะ เพราะว่าทางแอดมินก็อยากรู้เรื่องเล่าวของลาวคือกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าสินำเจาะเรื่องเล่าวของพ่อใหญ่พเนจรนี่ให้รู้เนาะค่ะ ว่าลาวเป็นคนไสบ้านใดเนาะค่ะเนาะ ลาวเป็นหยังคือได้มาจังซี่ พี่น้องลาวไปไสเนาะค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวสินำเจาะผู้ชายคนนี้ให้เบิ่ง เพื่อได้ซอยเหลืออีหยัง หรือว่ามีหยังที่เฮาต้องดูแลบ่เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่อยู่กับลูกกับเต้า คือได้มาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อละเว็นเป็นหยังต้องขี่รถไป บ่อีหลีบ่พ้อลาวเด้อค่ะ บุญหลายอีหลีมื้อนี้น่ะ ไปเผาศพมาก็เลยมาพ้อเพิ่นค่ะ คันบ่พ้อนี่จักสิเฮ็ดจั่งใด จักจั่งใดสิเห็น เพราะว่าบ่รู้เบาะแสว่าลาวไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โดนๆ สิพ้อเทื่อหนึ่ง เมื่อนั้นเพิ่นไปพ้อเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ กะเลยได้ทำการถ่ายทำลาวมาเนาะค่ะเนาะ ลาวก็เลยให้โชคให้ลาภเฮามากะ จั่งใดก็เดี๋ยวสิพาไปติดตามใหม่งวดต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC แอดมินทุกท่านนะคะ ขอบบุญขอบคุณท่าน FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ซ้อเขียวพารวยนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านที่ให้เป็นกำลังแรงใจซ้อเขียวมาตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ